FC เรื่อง แม่ลำเอียงจะเป็นยังไงคะไปชมกันเลยค่ะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย ต้องเล่นเกมทั้งวัน เหนื่อยก็เหนื่อย เล่นเกมทั้งวันก็เหนื่อยเหมือนกันตายอีกแล้วเว้ยไม่อยากเล่นแล้วเว้ย อืมพ่อดูอะไรอย่ามาบัง อะไรอ่ะ เอ๊ะใส่ชุดอะไรเนี่ย เออเป็นไอดอลของผมเองครับ <laughs> โอ้โหดูใส่ชุด เฮ้ย ใครซื้อให้เนี่ย แม่ ใครบอกให้ซื้อแม่ซื้อให้เขาทำไมหนูไม่ชอบเลยชุดนี้ แต่ผมชอบอะ <laughs> น้องเขาชอบน้องก็ใส่ไปเถอะ แต่หนูไม่ชอบ เข้าใจไหมคะ แม่ลำเอียงเฮ้ย หนูไม่ชอบชุดเนี้ยแม่ไปซื้อใหม่ได้เปล่าไม่ได้ใช่ไหมโอ้ย หนูอยากได้ชุดใหม่ก็ไม่ซื้อให้ แม่ครับ อะไรเหรอจ๊ะลูก ผมอยากกินขนม ขนมอะไร ขนม ขนมเอิมเอิมเอิม ขนมสึนามิ ฮะมันมีด้วยเหรอ เยลลี่สึนามิอ่ะผมชอบกินมากเลยผมอยากกิน นะครับ ก็ได้จ้ะ แม่ไปซื้อให้อันเดียวเออถุงเดียวนะเดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้วโอเคครับ ไปขึ้นจักรยานดีกว่า วันนี้ไปทำงานสายไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันคือรองหัวหน้า <laughs> แต่ฉันแบบก็มาสายได้นิดหน่อยนะ แต่ฉันมาซื้อเยลลี่ให้นางก่อนละกันนางหิว เออไป เอ๊ะเงินใครเนี่ย เอาไปซื้อเยลลี่สึนามิให้นางได้ไหมเนี่ย อ่ะไปเลยไม่มีเจ้าของหรอก ทุกคนอย่าลอกเลียนแบบนะ โอเคไปทุกคน โอ้ยมีเยลลี่สึนามิไหมเนี่ย ดูก่อนละกันกล่องสีเขียวเขียวฟ้าฟ้า เขียวเขียวฟ้าฟ้าเอ้ยไม่ใช่ปะ อืม เยลลี่สึนามิ เอิ่มนี่ไง เจอแล้วสีฟ้าขาว เอาเยลลี่สึนามิหนึ่งค่ะ กี่บาทคะ ยี่สิบบาทค่ะนี่ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยไปให้นางก่อนละกันนางหิว ไปดีกว่า ไปดีกว่าลาลาลา กี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ย แปดโมงครึ่งแล้วฉันยังไม่ได้ไปไหนเลยเฮ้ยออกไปไม่ได้เอ้ย ทำยังไงดี แม่มาแล้วจ้ะลูกแม่มาเร็วจังครับ อยู่แล้วอะเอาไป อยู่กับพี่ดีๆนะ แล้วก็อยู่กับพ่อดีๆด้วย วันนี้พ่อไม่ไปทำงานนะ โอเคไหมโอเคครับแม่ไปแล้วนะครับ โอเค โอ้ยโอ้ยรถติดไม่เป็นไรฉันคือคนรวยแต่เงินฉันก็ไม่เยอะมาก เฮ้ยฉันต้องเดินกลับวันนี้ โอ้ไปขึ้นไปทำงานก่อนละกัน แม่ไปแล้วใช่ไหม วันหยิบยาของแม่ดีกว่าอย่าสลบ เมื่อกี้ฉันแอบไปเอาเงินแม่เองแหละหรือว่าน้องเอาไป ยังใส่ชุดนี้อีกเหรอก็ผมอยากใส่อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ อย่ามาล้อฉันนะ ตัวเล็กนิดเดียวยังมาล้อฉันอีก ไป เล่นกันเล่นอะไรอ่ะ เล่นเล่นอะไรเดีย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยกองงานยักษ์ มันยักษ์จริงอ่ะโอ้โหยักษ์มากเลยดูสิกองงาน เยอะมากใครซื้อมันเนี่ย จดหมายดูโอ้โหเยอะมากเลยยักษ์ด้วย กี้ผมสร้างสวยไหมอ่ะ <laughs> ก็แบบ <laughs> สวยอยู่นะ <laughs> นี่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย พี่จะทำอะไร ไม่รู้ปล่อยให้พังไปเลยเฮ้ย แตกออกมาเป็นส่วนๆเลย <laughs> เฮ้ยนั่นบ้านของผมที่ผมสร้างมานานถึงสองวันทำไมมันพังอ่ะ เอ้ยเฮ้ย พี่อีกแล้วพี่ทำอะไร ก็เห็นรักมากไม่ใช่เหรอ <laughs> สมน้ำหน้า <laughs> โอ๊ย อะไรเนี่ย ไม่เล่นแล้วก็ได้อ่ะ เข้าห้องนอนดีกว่าเฮ้ย โมโห เว้ย พี่ขอโทษ นะน้องแมวพี่แค่ ล้อเล่นนอนดีกว่าลาลาลา เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย ลูซี่เธอกดอะไรมา ทำไมถึงทำหน้าตาแบบนี้เมื่อกี้ไอ้ไอ้น้องชายพี่เตะผม อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้ เออ อยู่ไหน เฮ้ยหายไป แอบแน่ๆเลย ล็อกประตูเลย อยากเข้าไปดีนัก ก็ล็อกไปสิไม่ต้องออกมาอีกนะ ฮ่าฮ่าอย่างนี้ฉันก็ไม่ รำคาญแหละฉันจะเล่นอะไรก็เล่นพ่อเออพ่อเห็นฉันไหมอะ ว่าฉันแกล้งน้อง โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ยเอ๊ะฉันจะไปหยิบยาหน่อยโอ้ยออกบ้าใครล็อกประตูเนี่ยเฮ้ย เหนื่อยจังเลย ทอดกาแฟกินดิเออไม่ใช่ทอดทอดทอดกาแฟกินดีกว่าโอ้นี่โอ้โห อร่อย โอ้ย หิวไหมนั่นอยู่ในนั้นอะ ไปหาน้องดีกว่าน้อง น้องเปิดประตูให้พี่พี่จะเข้าไป ไม่ให้เข้าวายเอาไม่เสียใจเลยเหรอ ไม่เสียใจผมดีที่จะได้เล่นเกมเฮ้ยเล่นบ้างดิ ออกมา เองทำเองไว้สมน้ำหน้า <laughs> ล็อกเองทำเอง <laughs> เล่นด้วย เล่นด้วยดิไม่ <laughs> สมน้ำหน้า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  <laughs> เล่นเกมแล้วนานดีกว่า <laughs> ออกมา ได้กุญแจอยู่ไหนเอาลืมไปกุญแจอยู่ในห้องโอ้ย จะต้องใส่ต้องให้ลู ลูซี่ไปทุบกำแพงแล้ว พ่อไปทุบกำแพงให้หน่อยทำไม น้องเขาไม่ยอมออกมาแล้วกุญแจก็อยู่ที่น้อง อ๋อเหรอบอกให้น้องยอมออกมาสิ ทำเสียงพ่อสิอืมผมหนูทำไม่เป็น โอเคโอเคพ่อไปก็ได้ อืม ออกมาเลยล่ะลูกเฮ้ยพ่อเหรอครับ ใช่แล้วออกมาพี่ตามหาหนูอยู่นะ โอเคครับก็ได้ใช่พ่อจริงอะ ไม่เปิดให้หรอก ใช่พ่อจริงๆลูกเฮ้ยออกมา ไม่ครับ แล้วหิวไหมล่ะ รู้ไหมมีปลาแซลมอนที่หนูชอบด้วยนะ ผมไม่เชื่อหรอกค่ะไม่ใช่เหมือนคนอื่นผมฉลาดมากจริงๆพ่อไม่ได้ทำให้หรอก ฮ่าฮ่า จบบริบูรณ์ เป็นกันไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะจุ๊บมั่วฉันต้องมาเก็บอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย แล้วพ่อก็ดูแต่ซีรีส์โอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเอาเอาโอ้โหดู ผ้าปูที่นอนเฮ้ยไปดีกว่าค่ะทุกคน